ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูเงาะนะคะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆได้ เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางบกไปกับคุณครูหยงแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของอะไรบ้างนะ จำได้ไหมเอ่ยในเรื่องของความหมายของการเดินทางทางบกอะไรคะการเดินทางที่ ปลอดภัย ยานพาหนะที่มีสองล้ออุ๊ยมีอะไรบ้างคะที่มีสองล้อติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอะไรคะรถมอเตอร์ไซค์อะไรอีกคะรถจักรยาน แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งสินค้า เด็กๆคะถ้าเราขนส่งสินค้าสินค้าที่มีขนาดใหญ่เอ๊ะ นอกจากสินค้าขนาดใหญ่แล้วยังเป็นสินค้าที่มีน้ำหนักมากอีกด้วยเช่นอะไรคะ อะไรนะคะน้ำมันโอ้ใช่แล้วค่ะและอะไรคะแก๊สโซฮอล์หรือไม่ก็บรรทุกรถมอเตอร์ไซค์วิอะไรคะที่หนักๆเอามาทำเอามาทำพื้นมาทำถนนอะไรคะดิน หินทรายใช่แล้วค่ะหรือไม่ก็ ขนบ้านมอนอกดาวหลังใหญ่ๆเออเด็กๆคิดว่าสินค้าเหล่านี้เราควรใช้ ยานพาหนะอะไรคะอะไรนะคะ รถสิบหกล้อโอ้ใช่แล้วค่ะต้องใช้รถ สิบหกล้อเลยหรือไม่ก็รถสิบล้อ รถบรรทุกรถพ่วงต่างๆเห็นไหมคะจึงจะขนส่งสินค้าเหล่านี้ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ยังมี สินค้าที่มีจำนวนน้อยออเช่นอะไรคะที่แล้วก็มีน้ำหนัก ก็จะเบาลงมาหน่อยเช่นอ่าเวลาเขาไปเอาสินค้าพวกผักมาจากพ่อค้าแม่ค้าชาวสวนชาวไร่มีพืชผักแล้วยังมีผลไม้อีกแล้วก็อาหารต่างๆอีกเอ๊ะเด็กๆคิดว่าเขาจะใช้รถอะไรคะ มีขนาดเล็กลงมาหน่อยค่ะขนาดกลางและรถอะไรคะถูกต้องแล้วค่ะรถกระบะเออรถกระบะนะคะหรือไม่ก็รถยนต์ทั่วไปนะคะในการขนส่งสินค้าเหล่านี้เอาล่ะคราวนี้ถ้าขนส่งพวกอาหารกล่องอ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เรานิยมสั่งอาหารกล่องมาทานที่บ้านสั่งอะไรอีกคะ โอ้เด็กๆบอกว่าอะไรนะคะ เค เอฟ ซี พิซซ่า หรือไม่ก็ของตามร้านค้าเซเว่นอย่างเงี้ยพอเห็นไหมคะเด็กๆคิดว่าเขาจะใช้รถอะไรคะที่จะนำสินค้าเหล่านี้มาส่งให้กับเด็กๆอะไรคะรถอะไรคะโอ้ยถูกต้องแล้วค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ใช่แล้วค่ะรถมอเตอร์ไซค์นะคะก็จะมี ขนาดเล็กแล้วก็สามารถแบบคล่องแคล่วว่องไวเห็นไหมคะรถติดก็สามารถทำเวลามาส่งอาหารให้เราทันได้ด้วยแล้วก็พวก ใครคะไลน์แมนถูกต้องแล้วค่ะ พี่ที่เขาขับรถเหล่านี้นะคะเขาก็จะมาส่งอาหารส่งสินค้าให้เรานะคะสินค้านั้นก็มีขนาดเล็กๆไม่ใหญ่โตใช่ไหมคะหรือนอกจากอาหารแล้วก็ยังเป็น สินค้าอื่นๆอีกที่นิยมสั่งกันทางออนไลน์ใช่ไหมคะค่ะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กๆก็อย่าลืมเวลาพวก ที่พี่ๆเขามาส่งสินค้าให้กับเราเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเกี่ยวกับอะไรคะถูกต้องแล้วค่ะใช่แล้วค่ะเชื้อโรคโควิดนะคะยังไม่หายขาดจากโลกนี้เรานะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองด้วยไม่ใช่พอพี่เขามาส่งสิ่งของปุ๊บเด็กๆก็วิ่งไปหาพี่เขาเลยไม่ได้นะคะไม่เอานะคะอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะดูแลตัวเองค่ะควรสวมอะไรคะอ่า สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆถูกต้องแล้วค่ะและอย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะคะอย่าไปเข้าใกล้นะคะเอาละค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เอ๊ะมาทบทวนกันก่อนสิ วันนี้เราเรียนกันเรื่องอะไรนะคะยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งสินค้าอุ๊ยถ้าสินค้าขนาดใหญ่ล่ะคะใช้อะไรนะคะรถอะไรนะคะ รถ สิบล้อโอ้ บางคนบอกชูนิ้วขึ้นมาใช่แล้วค่ะรถสิบล้อนะคะหรือไม่ก็รถบรรทุกเก่งมากค่ะเอ๊ะ ถ้าขนส่งสินค้าพวกผักผลไม้ล่ะคะใช้รถอะไรคะเด็กๆรถกระบะโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเอ๊ะแล้วถ้าเป็นอาหารกล่องอาหารพิซซ่า เค เอฟ ซี อะไรคะใช้อะไรดีคะรถอะไรคะรถมอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆตอบถูกหมดเลยนะคะเนี่ยเอาละค่ะเด็กๆค่ะ เรามาทำแบบฝึกกันดีกว่าค่ะมาเลยค่ะเด็กๆมาค่ะ
ยานพาหนะใดนะคะ ที่ใช้ในการขนผักผลไม้ ภาพไหนคะเด็กๆอ่าภาพข้างบนหรือภาพข้างล่างคะ เก่งมากค่ะ ภาพข้างบนนั่นเองคือรถกระบะเยี่ยมยอดเลยค่ะ ภาพใดใช้ในการขนส่งอาหารให้เรากินที่รวดเร็วนะคะเด็กๆอ่าถ้าสั่งปุ๊บก็ได้ทานปั๊บเลย ภาพไหนคะ ภาพข้างล่างเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ